เล่าให้ฟังมีคนมาเล่าให้ฟังผมก็
เรารับรู้มาไหมคะว่ามี Facebook อันเนี้ยที่เป็น
ใช้ชื่อเรา
ยังไงมันก็ปลอมอยู่แล้วยังไงก็ปลอมอยู่แล้วเพราะผมไม่มีเพจไม่มีไอ้เฟซไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แต่ใน
แค่ของจริงก็คือของภรรยาผม
เรื่อง Facebook นิดนึงค่ะ
เขาไม่ ผมบอกกันเลยนะ ผมพูดกันเลยนะ ผมไม่รู้ข่าวว่าผมเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแล้วพี่หม่ำไม่มีมือถือ พี่หม่ำไม่มีมือถือมันแปลกใจตรงนี้ผมจะแปลกใจเลย ผมก็ไม่มีมือถือ Facebook โลกโซเชียลพวกเราไม่เป็นเลย
ผมไม่มี
นี่ไม่มี
ไม่มีเลย
ผมก็ไม่เล่น
ผมไม่มีมาเกือบ 20 ปีแล้ว ไม่มีตรวจสอบได้ตรวจสอบผมได้เลย ไม่มีจริงไม่มี Facebook ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเนี่ยวันนี้มางานเนี่ยเขาบอกให้ปักหมุดปักหมุดคืออะไรวะ ผมยังงงเลยมันแล้วมาพูดอีกนะว่างั้นก็คุณเข้าไอ้มูแมปอะไรอะไรอ่ะ ไปที่โรงแรมเฮ้ยมันคืออะไรวะนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยคิดดูแล้วกัน
ตกใจไหมคะตอนที่แบบ
ว่ามี Facebook
มีคนมาเล่าให้ฟังมีคนมาเล่าให้ฟังผมก็
รู้มาไหมคะว่ามี Facebook อันเนี้ยที่เป็น
ใช้ชื่อเรา
ยังไงมันก็ปลอมอยู่แล้วยังไงก็ปลอมอยู่แล้วเพราะผมไม่มีเพจไม่มีไอ้เฟซไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แต่ใน
แค่ของจริงก็คือของภรรยาผมที่เห็นในคลิปเนี่ยนะนั่นคือผมกับภรรยาผมเป็นคนลง
คนไหนฮะ
คนเดียวครับ คนเดียวครับ
หลายคน
ตกใจไหมครับพี่หม่ำตกใจไหม
มันก็ตกใจนะแต่มันคือมันไม่ใช่ของผมอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะใครเอามาลงผมก็แบบ
พอมันมีข่าวไปมันมีผลกระทบกับพี่หม่ำ
มันก็มีบ้างบางทีก็ลูกสาวครอบครัวแต่ลูกสาวก็รู้สึกแบบโอเคเพราะรู้ว่าพ่อไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่มีอะไรอยู่แล้วไงใครที่ดูดออกไปจากภรรยาผมที่ผมลงส่วนใหญ่ที่ผมจะลงทำกับข้าวกับเมียนั่นคือของเมียผมของเอ็นดูวงคำเหลานั่นคือของแท้เลยแต่ถ้าหลังจากนั้นน่ะคือของปลอมหมดเลยของลูกผมด้วยของลูกชายผมด้วยนั่นคือของปลอมทั้งหมดเลย
พี่หม่ำจัดการยังไงดีคะกับเหตุการณ์นี้
ผมทำไม่เป็น แต่ถ้าใครเก่งโซเชียลนะ กดเข้าไปดูเลยว่าไม่ใช่ของผม
แล้วไปแจ้งลบได้ไหมแจ้ง
ผมเป็นคนที่แบบติดหนี้คืนทุนมีบุญคุณทดแทนมีแค้นให้อภัยผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นครับ ถ้ามันคุณคิดว่าสนุกคุณก็ทำไปไม่เป็นไร
แต่มันจะไม่
จริงเรากลัวจะบานปลายไหม
เกินเลยอยู่แล้วมันเกินเลยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาสนุกแต่ตอนนี้เห็นว่าเพื่อนๆว่ามันเขาปิดไปแล้ว เห็นว่าเพื่อนๆปิดไปแล้ว
อย่างเฟซนี้มีดาราตามเยอะ
คนก็จะมองว่าเป็นปลอม
ผมก็มันก็น่าจะเป็นคงเป็นแบบผมด้วยแหละมั้งแต่ผมไม่ได้โกรธเขาหรอกบางทีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ FC ผมก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็รู้สึกเขาก็รู้สึกอะแต่ไม่เป็นไรผมก็บอกว่าไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมจริงผมเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างผมคนที่รู้จักผมทุกคนรู้หมดแหละว่าผมไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเพจไม่มีนั่นยังพูดเพจเลยไหมนะ ไม่มีเฟซไม่มีเพจไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีอะไรไม่รู้เรื่อง
กับคนที่เข้าใจผิดพี่หม่ำอยากบอกอะไรเขาไหม
อยากบอกว่ามันเป็นของปลอมครับของปลอมของจริงคือของภรรยาผมที่ผมลงคลิปทำกับข้าวหรือว่าเล่นอะไรกับเมียผมล่าสุดผมลงไอ้สระผมกับเมียผม นั่นแหละคือของจริงใครที่ดูดไปปั๊บนั่นคือของปลอมทันทีเลย
พี่หม่ำอยากบอกอะไรคนที่ทำเฟซบุ๊กปลอมมีไหมคะ
มันไม่สนุกหรอกครับอย่าทำเลยสงสารคนที่เขาถูกกระทำ บางทีคนถูกกระทำเนี่ยเขารู้สึกแบบ แต่ผมแบบผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนพี่ก็อยากจะสนุกก็ได้ แต่ถ้าเกิดเลยไปมันก็ไม่ไหวบางทีครอบครัวผมเขาก็ไม่กล้าออกไปไหนกลัวโดนคำถามว่าเฮ้ยพ่อมึงเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอ ครับโอเคครับ
พี่โหน่งอยากพูดอะไรกับกระแสที่เกิดขึ้น
อะไรฮะ
อยากเคลียร์อะไรของตัวเอง
ของตัวเองผมไม่มีอะไรนะฮะอ๋อกับน้องโอ้ยผมนี่ซีสนิทกันมากที่สุดเลย
ที่เปิดร้านขนมปังให้คนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อนั่นน้องแนนโอ้จะบ้าเหรอ คือไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะกับน้องเฮอใช่ไหม
โอเคโอเค
โอ้ยรักกันรัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ็นดูเอ็นดูกัน
ใช่เรียบร้อย
เรียบร้อย น้องเขาน่ารักอยู่แล้ว
ถ้าจะคุยเรื่องพวกนี้ผมว่าคุยเรื่องคุณเท่งดีกว่า
มีอะไร
ไม่มี
ลูกสาวเซ็กซี่ล่าสุด
ครับ
อ๋อเขาก็โตเป็นสาวแล้วไง
ห่วงไหมคะห่วงไหม
มันก็ห่วงธรรมดาลูกสาวธรรมดาลูกชายผู้ชายก็ห่วงหมดแล้วครับผม
ไม่เลียวมาไหมคะไม่เลียวมา
ไม่มียุคนี้สมัยนี้
กลัวจะเจอผู้ชายไม่ดีเหมือนพ่อใช่ไหม
สั่งห้ามลูกสาว
ช่วยสั่งห้ามไหมคะ
อะไรนะ
สั่งห้ามลูกสาวไหมคะ
ห้ามเปรี้ยวห้ามโป๊
ถ้าไปข้างนอกมันก็เขาไม่เซ็กซี่นะแต่อันนั้นเขาชุดว่ายน้ำ แล้วผู้หญิงอาบน้ำก็ต้องใส่ชุดกันอย่างนั้นซึ่งผมมองว่าเป็นปกติมากเลยนะ แล้วคุณพ่อก็นั่งดูอยู่ด้วย
ผมก็ให้ผมช่วยว่ายน้ำดีนะผมก็เคยให้เมียผมใส่ผมบอกใส่ครั้งเดียวพอมันต้องใส่แล้วโอ้โห
มันเซ็กซี่
โอ้ยอัพตะช็อกเต็มหน้าท้องเลยครับ
พี่เท่งค่ะแต่ว่าหนุ่มๆก็มาเรียกคุณพ่อเต็มเฟซ
เยอะเลยเยอะเลยพ่อตาพ่อตา
ต้องช่วยสกรีนให้ลูกไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันเป็นยุควัยของสาวๆวัยหนุ่มๆวัยรุ่นวัยรุ่นแซวกันอะไรงั้นก็ประมาณนั้น
เคยทำกับใครอะไรไว้ก็ระวังไว้แล้วกัน
ใช่
แล้วจริงๆแอบกลัวไหมคะ
อะไร
แบบน้องจะเจอแบบหนุ่มเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก
โอเค
ครับ
ครับครับ
ยืนเสิร์ฟกันนะคะสามคนมองตรงกลางเลยค่ะ ลูกค่ะ
ก็หัวทุกคน